โอเค
โล่งใจ
วันนี้ วันนี้เรามาแบบหน่วย S.E.A.L นะ แบบ full immersive นี่ภารกิจเรา เราจะไปช่วยตัวประกัน แล้วก็ตัดกำลัง ทางคลังน้ำมันเนี่ย คือภารกิจ อันนี้อะไรอะสถานนีเติมน้ำมันเรือ แล้วเรา เคลียร์โซนนี้เสร็จ เราก็จะไป ค่ายเลดชาร์ก มันอยู่ใกล้กัน
เอาเคลียร์โซนไหนก่อนพี่
ที่แบบ
ท่าเรือเล็กท่าเรือกลางท่าเรือใหญ่
ท่าเรือ น่าจะอยู่ไอ้ตรงนี้เฮ้ย ตรงนี้น่าจะ
โอเค
โอเคกว่า เนาะเพราะมันอยู่ไกลสุดละเดี๋ยวเราจะขับเรือไปสักหน่อยแล้วก็ดำน้ำไปนะ
ได้เลย
โอเค เอ้า เดี๋ยว
เอา <laughs>
โทษทีโทษทีลื่นลื่นเรือมันลื่น อ่ะ ไปขับเลย กองทัพเรือส่งเรามาเรือ ยู เอส เอส จอดอยู่นู่นน่ะ ห่างจากชายฝั่งไปสี่กิโล
โอ้โห
เราเป็น
เอาเรื่อง
หน่วย S.E.A.L ที่เขาส่งมาตาย
แต่กำลังแต่กำลัง
<laughs> ส่งมาช่วย ตรงนี้ขึ้นได้ไหม อุ้ยจอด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 เลย
เดี๋ยวดูก่อน อ่ามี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 
ลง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 
มีบันไดอยู่
yes go มีดำน้ำอ่ะ มันได้อยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายใช่ไหม
น่า น่าจะขวาหรือซ้ายเลย
วีเจฝั่งซ้าย
ผมดูขวาแล้วกัน อืมขวาไม่มี
ซ้ายยังไม่เห็น แต่ ไหนขึ้นขวาก็ได้นะ
ขึ้นได้ขึ้นได้พี่ขึ้นตรงนี้ได้
โอเค อยากดับไฟมันมากเลย
กลัวสงสัยทั้งค่ายดิ <laughs>
<laughs> กลางคืนด้วยดิ เอ้ามีทางขึ้นเหรอ สวย
ใช่ใช่ใช่
ให้ดำน้ำนาน ปอดจะพังแล้ว
<laughs>
โอ้ ขึ้นได้ไหม
ใช่ ใช่กำลังเช็ค ผมเคลียร์โกดังนะ
โอเค
เช็คโกดังกัน
ถ้าเรือไม่มีใช่ไหม
ไม่มีพี่ ไม่ได้ยินเสียง
โอเค ที่อยู่ซ้ายโกดัง
โกดังไม่มีเสียง น่าจะไม่มี
โอเคจับ
โอเค เคลียร์ครับ โกดังเคลียร์
อยู่ทางออก
อืม มาแล้ว ประจำตำแหน่งแล้ว
tower
โอเค
อาจจะมี sniper นะ
เดี๋ยวไปเช็ค tower ให้
โอเค
โกดังข้างล่าง tower เคลียร์ ไม่มี
โอเค เข้าโกดังซ้าย โกดังนี้เคลียร์ ในคือ tower แล้วใช่ไหม
กำลังไปครับ
รับทราบ พี่เช็คบริเวณโดยรอบ
ตรงแทงน้ำไม่มี โอเค กำลังขึ้น tower
ที่อยู่ตรงแทงน้ำ
ครับ tower ชั้นแรกเคลียร์ ดาดฟ้ากำลังเช็ค
สอบ
ดาดฟ้าเคลียร์ครับ ไม่มี
ถ้าเรือเคลียร์
ท่าเรือกลางมีตัว
รับทราบ
เจอ target หนึ่งคน
กำลังไป
ระหว่างทางเดินพี่เคลียร์ เห็นแค่มุมซ้าย เจอ target อีกตัวหนึ่ง ตัวส่งสัญญาณไปทางข้างหน้า แล้วเจอ target อีกตัวหนึ่ง มาตรงตู้คอนเทนเนอร์สีแดงตัวหนึ่ง
โอเค
สองตัวไปปลายท่าเรือ
วันดะ
ขวาตัวส่งสัญญาณอยู่ซ้ายทางท่าเรือ คอนเทนเนอร์ขาว ตอนนี้ฝั่งหันหลังไปคนละฝั่งอยู่ เก็บได้ ตัวส่งสัญญาณกำลังเดินมาพี่ สองคนเลย ซ้ายขวา ซ้ายมือพี่เป็นตัวส่งสัญญาณขวา โอเค
มา
target down
เดี๋ยว
ซ้ายหน้าพี่เลย ข้างหลังละ เก็บได้พี่ สวยครับ ถ้าเรือเล็กเห็น target แค่ตัวเดียว
เรือเล็กหนึ่ง
มีตัวมาเช็คครับ ข้างหน้าพี่ เห็น
โอเค
ตายครับ เก็บ เก็บงาน เก็บงาน
โอเคทราบ
target ริมน้ำเล็ก กำลังหันมา หันมาเดินอยู่ เดินไป corner เหลือง
โอเคทราบ เช็คโกดังก่อน
โอเคครับ ผมลง tower นะ
โกดังมีหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยว โกดังเคลียร์
ฝั่งซ้ายท่าเรือเหลือตัวเดียวพี่
ทราบ
กำลังไปเช็ค เอ่อ แคมป์ข้างบน ทางเข้ามีเยอะ
ทราบ
ไม่ทราบจำนวน เห็นไฟ
เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเนี่ย
สร้างความตื่นเต้น <laughs> สร้างความเร้าใจ
ถ้าเรือตายหนึ่ง
โอเคครับ เคลียร์ท่าเรือเคลียร์
ทราบ ข้างโกดัง
หน้าทางเข้าเดินดูโอ
ทราบ โอเค เอ้ย ตายยากตายเย็น
เอ่อ ตรงนี้
ตรงนี้ ตัวประกันหนึ่งราย
เดี๋ยว
ชาวบ้านหนึ่งราย
ผมเก็บตัวนี่เลยนะ หน้าทางเข้า
ทราบ เครื่องปั่นไฟ จะไม่ยุ่งกับเครื่องปั่นไฟ
โอเคถ้าทางเข้าเคลียร์
รับทราบ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่หน้าค่ายครับ กำลังเคลียร์โซนหน้าอยู่
โอเค พี่อยู่กองดังด้านล่าง
โอเค
กำลังขึ้นไป
โซนหน้าเคลียร์พี่
ด้านบน
ด้านบนมีเยอะ มีหมวกแดง
ตาม แสดงว่าเป็นรบพิเศษ
ยืนคุยคู่อยู่พี่
หมวกแดง
มีตัวรอบนอกตัวเดียว
โอเค
ผมเก็บได้ เก็บเรียบร้อย
โอเคมา
โอเคผมอยู่ตรงบันไดพี่ ผมรออยู่
ตาม ด้านในมีไฟนะ
ให้ผมปาล่อไหม
มาด้านนี้ดีกว่า
โอเคครับ
มีกี่ตัวเนี่ย
มีสองตัวครับตัวสองตัวท้ายข้างใน
สามสามตัว
โอเค แฟดได้
แฟต โอเคเดี๋ยวเข้าพร้อมกัน
โอเคครับ แฟดใน สาม สองหนึ่ง แฟดละ แฟด
โอเคออกเคลียร์
เคลียร์
โกดัง ถัดไป โกดังสุดท้าย
กำลังไปครับ
โก
ข้างหน้าโกดังเคลียร์ครับ
โอเคพี่อยู่ด้านหลัง จึ๊ก
ไม่เห็นเป้าหมาย
ขึ้นเช็คด้านบนโกดัง ชั้นบนโอเคเคลียร์
ชั้นล่างเคลียร์ไม่มี
กำลังลง พี่ลง ออกเคลียร์โกดังเคลียร์
ผมอยู่หน้าโกดัง ไม่มี
ป้อมปืนเคลียร์ไหม
ป้อมปืนยังไม่ได้ปิดพี่
ป้อมนี้เคลียร์ยัง เช็คไหม
เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
โอเคออกเคลียร์นะ
ครับผม
ปล่อย ตัวประกัน โอเคเอาละ ผมมาช่วยคุณแล้ว ออกมา ปิดไฟแล้ว เรียบร้อย การตัดไฟเรียบร้อย โอเค go ที่หมายต่อไป ไป เคียม ทางนู้น Let's go
เอ้า มันไปยิงใครวะเนี่ย
ยิงป้อมปืนแน่เลย
อ๋อตายแล้ว
ชาวบ้านชาวช่อง
อืม
Tower มีเปิดไฟนะ มีหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นมาเช็คให้
อ๋อระเบิดไปแล้ว ไม่น่าปล่อยออกมาเลยนะโอ้โหย
มีเฮมอส
ทำไมถึงมี
นั่นสิ
มาแล้ว เลิกภารกิจ
Tower เคลียร์ครับไม่มี
ครับ โอเค ลุย สนามบินมีไหม
กำลังลงไป มาแล้ว
ลานฮอ
ขโมยฮอใช่ไหมพี่ ในเต็นท์สองตัวใส่
ลานฮอมีหนึ่งตัว โอเค ตาย
มีอีก
อยู่ไหนวะ อยู่
ตายครับ
โอเคโอเค
ยังไม่ alert
ท่าเรือไอ้แหลมมีนะ พิจการ
เดินดาว
ท่าเรือ ท่าเรือโอ้โห มามอน ลานฮอเคลียร์
ลานฮอเคลียร์มีแต่ฮามอสอยู่ข้างๆ
เดี๋ยว เช็คเต็นท์มาสองตัวเต็นท์นี้ เต็นท์ เอ
โอเคกำลังไป มีคนเฝ้าหน้าเต็นท์ตัวหนึ่ง ลากมาเข้ามาเนี่ย
Can't hurt to initiate a search.
ผมปาล่อไปมุมขวานะ
เอรับทราบ ลองดูพี่ดูมุมซ้าย
No threat I D'd. Expanding grid.
No threat I D'd. Expanding grid.
ออกไปแล้ว ด้านนอกมีสองตัวกำลังเดินลาดตระเวน
No threat I D'd. Expanding grid.
ผมลากลากมาลึกอยู่
หนึ่งสามมีตัวหนึ่งกำลังมา ไปละไปละโอเค
No threat.
เก็บ
cover
โอเค ออกทางเรียบร้อย
กล้องวงจรพัง
สองตัวเดิมไหม
สองตัวพี่เอาตัวหลัง
ใช่
สามสอง
Roger. Clear to
โอเค พี่เช็คขวา
ไปมองรอบนอกตัวหนึ่ง
ใน ในป้อม ในป้อมนี้
มี
เกียร์ โอเค มันมีกี่ตัววะเนี่ย
ประมาณสามพี่
โอเคไหว ไอ้เคลียร์พวก คนเดินก่อน เคลียร์วูฟก่อน เราไปเราไปเคลียร์อาคารนั้นไง
โอเคครับ เฮ้ยมีคนเห็น นั่งทำไร <laughs> นั่งชิลเลยนะ
Nothing to report here.
มีมีตัว
เออมันนั่งโอ้งานอยู่พี่
นี่
<laughs> ได้เสียงข้างในพี่เดี๋ยวขึ้นไปเช็คกัน
สาม
Clear on this side.
โอเค
เสียงหลังมีมีนะพี่ด้านหลัง
พี่จัดการ ตรงนี้มี มาแล้วมาแล้ว
บนเคลียร์พี่
โอเค
บนเคลียร์เรียบร้อย
นี่เคลียร์
Rocket launcher เคลียร์พี่ ข้างบน
ครับ
มามองด้านข้าง ยังมาสงสัยพี่
Can't hurt to initiate a search.
โอเค
Whoa, God damn it. All right, we got.
ด้านล่าง ตึกเคลียร์
ยังมอสเดินมาหาพี่อะ
ครับ น่าจะสงสัย
อืม
เห็นพี่ปะไม่เห็น
ไม่เห็นพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกดอะไปเต็นท์นี้ ให้เคลียร์ข้างบนนะ
ได้ครับ
มี
โอเคกลับปกติแล้วพี่ เริ่มได้เริ่มได้
มี อย่าบอกนะที่ได้ยินเสียงนี่คือมามอน มามอนด้านบนตัวหนึ่งป่ะนะ ตรงนั้นมีไหม tower
ไม่มีครับผมเคลียร์ไปแล้ว
tower นี้มีเดี๋ยวพี่ขึ้นเช็คเคลียร์ tower ได้เลย
โอเคครับ
เคลียร์ tower เคลียร์
โอเคครับ
มีมามอนตัวหนึ่ง
ใช่
เคลียร์ regroup เราจะ
กำลังไป
จัดการมามอน ตัวบนนี้ก่อน
มีรถหุ้มเกราะเล่นได้อยู่พี่ ข้างในแคมป์
เราไหวไหม
รถหุ้มเกราะติดปืนได้อยู่พี่
ลืมใส่ อี เอ็ม พี มา กระสุน
เอาตัวข้างนอกก่อนไหมพี่
ตัวข้างนอก
ได้ ผมถอดปลอดเกษียณเลยนะ
เลย
หามุม มันจะเปิดด้วยบิไซด์ดีกว่า
อยู่ไหนตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ หามุมแป๊บ
พร้อม
เลยครับ
พี่เดี๋ยวพี่ โอเคหยุดการเคลื่อนไหวเรียบร้อย
เปิดเลยโอเคระเบิดเลย
สวยงาม ตัวต่อไป ตัวนึงอยู่ไหนวะ
ตัวรอบนอก อืม
โอเค
ไฟไฟแดงไฟแดง
ไฟแดง รถติดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อุ๊ย
ไฟแดง
<chuckles> ไฟแดงมีให้ฝ่านะไม่มีให้หยุด <chuckles>
ตำรวจก็จับกันพอดี โอเคเอา
อยู่หลังต้นไม้ ดีๆนะ
ออส โอเค รอ ไป
มีตัวสงสัย
ตัวหนึ่ง
มีตัวรอด
เอโกพี่ครบ
ป้อมปืนสงสัยป้อมปืนเปิดใช้งาน โอเคพี่เคลียร์
เก่งสับ เหลือหนึ่งตัวทางท่าเรือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
รถมา
เรียบร้อย
โอเคครับ
มามอนมา
เอามันมา
พยายามยิงพี่อยู่ ที่ค่ายแคมป์นี้มันมี อันนี้ไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่อยู่
มีเครื่องปั่นไฟไหมเนี่ย โอ้ยหมดแล้วเนี่ยเหลือ อี เอ็ม พี เอง พี
ไม่โดน
อี โฟ เออ อี โฟ เออ อี โฟ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เออ โอเค
ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ <chuckles>
เรียบร้อยเคลียร์
เจ็บละ
พอเคลียร์
โอเคครับ ขอพันแผลกัน
<laughs> ช่วยตัวประกันกัน
โดนสะเก็ดระเบิด ครับของ
You ever think we'd end up here?
อย่าลืมครับของคืนนะพี่
กี่คนอะสอง นี้มีไหม ดูไปก่อนมีไม่มีไม่รู้ ดูไปก่อนโอเค
<chuckles>
เดี๋ยวช่วยตัวประกันเรียบร้อย เป็นคอมพิว
Are you ready for this fight?
โอเค เฮ้ยนี่มันนอนไงท้องเองแม่งเลย
เนี่ย ใช่ อืมเนี่ยไอโอ้งาน <chuckles>
โอ้โห โอเค